Yo welcome back to my video นะครับผมอยู่กับผม Folk World นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับตัว Vittorio นะครับผมอ๋อยุงยุงยุงกัดคอนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ห้องแล้วนะฮะ เข้ามาในเกมเดี๋ยวผมอธิบาย perk ให้ฟังนะครับ เราก็มาถึงตัวนี้แล้วนะ ก็ไม่ได้ลงคลิปหนึ่งสัปดาห์นะ คิดถึงกันไหม ผมรู้ว่าคุณคิดถึงนะครับ แต่ก็ไม่เท่าหวานใจคุณหรอกใช่ไหมนะฮะ add-on สีเปลี่ยนเอ้ย offering ทุกอย่างสีเปลี่ยนไปหมดสีฟ้าทำไมเอาสีฟ้ามาทำไมไม่เอาสี สี Rotten Field นะครับ perk แรกของนางที่เป็น Fog Wise อ่านถูกอ่านผิดขออภัยนะโอ้พูดทุกคลิปเลย เวลาเรากด skill check โดนสีขาวนะครับ เราก็จะได้มองเห็น aura killer หก วินาที perk ต่อมาจะเป็น Potential Energy นะครับ ก็จะให้พลังงาน แต่เหมือนจะเป็น fuck fuck Freddy boy นะครับ ให้พลังงาน เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เฮ้ย เราเห็นออร่าเขาได้ไงวะ งงแป๊บ โอ้ เหมือน killer เขาเอาไม้เบเกอร์มาครับ perk นี้ไร้ประโยชน์เลยครับ <laughs> จบเลยแบบนี้ perk นี้มันไร้ประโยชน์เลยทันทีนี่ Potential Energy ก็จะเก็บ Energy นะครับ อธิบายยังไม่เสร็จเลย เก็บได้สูงสุดคือ ยี่สิบ โทเค็นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันทำยังไง ว่าแต่ตัวนี้กูเล่นไปยังวะนะ นี่ครับ Potential Energy กด F ปาดเข้าให้ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะเก็บได้ ยี่สิบ นะ แต่ว่าถ้าโดนตีปุ๊บมันก็จะหาย เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ perk ต่อมาจะเป็น Quick Gambit นะครับ เวลาเราโดนไล่ใช่ไหมเพื่อนรอบๆเนี่ยก็จะปั่นไฟเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราโดนตีปุ๊บ perk ก็จะ cooldown หกสิบ วินาที อ่า get ละ get ละโอเค ผมยัดเลยแล้วกันนะ กด F ปุ๊บเป็นไง เป็นไง ยังเร็ว โอ้โห ไม่เร็วแล้วนะครับ ไม่เร็วแล้ว นี่ skin ดันเต้เนี่ย โคตรเฟี้ยว เดี๋ยว เออพี่แกอยู่นู่นไปก่อนนะครับ ตอนนี้เหมือนเราจะเจอ killer ตึงนะครับ ก็คือมีทั้งเอ่ออะไรนะ เสาขาวล็อกเครื่องนะครับ น่าจะมีบาร์บีคิวด้วย นี่คือเซต meta ของ killer นั่นเอง อ้าวแล้วเพื่อนกูกรีดอะไรวะนะ โอ้เพื่อนกูล้มเป็นผักเป็นปลา ต่อไปก็น่าจะเสาขาวต่อ เดี๋ยวเรารอช่วยเพื่อนเลยโอเคเหมือนพี่แกจะไล่ลุงเอสแล้ว เดี๋ยวผมมาช่วยคนนี้เลยมิเคล่าเฮ้ยเสื้อทรงจุก ไปเลยเพื่อนโอเคเดี๋ยวเราต้องปั่นไฟแล้วนะครับ เราจะเก็บ potential energy ไปยัดเครื่องที่เพื่อนเขาปั่นค้างไว้ โอ้เรากูว่าเฟรดดี้คนนี้น่าจะตึงว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะเอ้ย ไม้บังแล้ว เอ้ย โอ้โห ตรงนี้ไม่มีไม้ก็สวย ตรงนี้ไม้ปลอมเปล่า ไม้ปลอมไม่ใช่นะ ไม้จริง โดนอีกแล้วครับ ตอนนี้ต้องตันว่ะ โอเค รันวิ่งไปแล้วครับ โอเคเขาไม่ได้พังไม้เราวิ่งต่อเพื่อนกูขอโทษ
บินไปหาผัว
แล้ว ทำไมมันโดดงั้นนะมันซ้ำลุงเอสแน่นั่นไงลุงเอสลุงเอสเพื่อน อย่าตามเพื่อนผมเพื่อน โดด โอ้โหไม่โดนไม่โดนติ๊กไฟเรียกเพื่อนเพื่อนจุกไปอันนี้ไม้ปลอมนี่หว่าทุกคน ลุงเอสสู้สู้สู้ตายอันนี้ก็ไม้ปลอมอะ ตอนนี้สี่เครื่องเองนะลุงเอสจะโดนซ้ำจนตายละเราต้องรีบปั่นเครื่องละ potential energy คือไม่ต้องใช้แล้วครับมันจะเสียเวลาเราปั่นธรรมดา น่าจะดีกว่าไปลุงเอสแทงหลังผมเชื่อว่าคุณมี มีป่ะมีป่ะรอลุ้นนะ
ไม่มี
ไม่มีอ่าเรียบร้อยโอเคผมจะเก้าเก้าเครื่องไว้นะแล้วก็เก็บ potential energy อ่าเป็นไงยี่สิบ ยี่สิบสักทียี่สิบสักทีเพื่อนเพื่อนโอเคเสร็จเลยครับสวย อันเนี้ยเราอย่าโดนตีแล้วเราห้ามโดนไล่เด็ดขาดเพราะว่าเราต้องเอา potential ไปใส่เครื่องอื่นอย่างเช่นเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวเรามาใส่เครื่องนี้เลยเครื่องนี้เหมือนจะใกล้เสร็จแล้วนะบลา
บุ้ม
ปึ๊บนี่ไงความโกงของ potential energy เป็นไงครับแล้วเครื่องนี้ก็จะเสร็จไปในสาม สอง หนึ่งอ่ะหาเหลือหนึ่งเครื่องละเอ้ยเอาว่ะเกมพลิกเกมพลิก คือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่ไหนด้วยเดี๋ยวเราต้องปั่นเครื่องก่อน แล้วเพื่อนล้มอย่างเร็วโอ้เพื่อน ตั้งใจจุกหน่อยคือผมต้องไปช่วยเพื่อนละไม่ได้ละเอาแย่ละผมมาแล้ว หิวก่อนหิวก่อนเพื่อน หิวไม่ได้นี่หว่าลืมไปเฟรดดี้ warp ได้นะครับ เพื่อนหิวก่อน เพื่อน เพื่อนไม่หิวเลยคือตอนนี้เราต้องหิวกันก่อนครับเราต้องลองเล่นแบบว่าไงช้าๆละต้องตื่นก่อนวะ นู่นๆมามาเครื่องนี้เครื่องนี้เอาเราเพื่อนกูล้มอีกแล้ว อะไรเนี่ยจากเกมเผ็ดกลายเป็นเกมไม่เผ็ดแล้วครับ
What was that noise?
เอาแย่แล้วมันเห็นปะวะ
แม่มันจะหอมฉุย
โอเคด่านนี้ก็ถือว่าโอ้ยออกมาดีนะเราก็ขึ้นเรือก่อนเลยมา ผมชอบผมชอบโอเคเหมือนตานี้ killer จะไม่มี Mind Breaker นะครับเพราะฉะนั้น เราจะกดให้โดนสีขาวนะ skill check เหมือนตอนนี้ killer มันโอเคเหมือนจะมาละตัวอะไรวะนะ Trapper นะครับ skin Slipknot หรือเปล่าไม่รู้ trap ตรงไหน โอ้โอ โอ้โอ not good เลว not good เลว trap เจ็บด้วยครับโอ้โห killer ตึงอีกแล้วตรงนี้เราผ่านไปได้ไหมไม่ได้นะเหมือนเขาจะวางวางดีมากอันนี้ไม่ไม่จำเป็นต้องไอ้นี่ครับเราเออ อ้อมก็ได้ เห็นไหมครับเมื่อเรากดโดนใช่ปะเราจะเห็นออร่า killer แต่ว่าเพื่อนกูล้ม <laughs> เพื่อนอย่าเพิ่งล้มเร็วได้ไหมสู้ๆก่อนโอเคแล้วก็ดูออร่าได้เหมือน killer จะไม่มานะงั้นเราปั่นชิวๆแต่ว่าเครื่องนี้เราจะก้าวก้าไว้เพื่อปั๊ม potential energy อ่าประมาณนี้แล้วกันผมก็จะกดขึ้นมาเลยเนี่ยระหว่างเนี้ยเราก็กดให้โดนสีขาวนะเราก็จะเห็นออร่า killer โอ้แล้วพี่แกวางแบบวาง trap เยอะมากอะตรงนั้นอะเขาเรียกว่าดงหมามุยนะตรงนั้น โอเค ตอนนี้เต็มแล้ว เราก็
Boom.
โอเค เรามาใส่เครื่องนี้จบ แล้วเราก็ไป <laughs> ไปปั๊ม potential energy มาใส่เครื่องนู้น เหมือนใส่น้ำมันเลยครับ คล้ายๆประมาณนี้ ในเครื่องนี้เสร็จก่อนนะเนี่ย ช่างมันเสร็จไปเลยแล้วกัน แต่ว่าถ้าจะปั๊ม potential นี่ก็ต้องเหลือประมาณสัก แปดสิบ นะครับ เก้าสิบ นี่ไม่ได้ละ แล้วเหมือนมีคนโดนแท็บ เดี๋ยวไปช่วยก่อน ระวังหน่อยเพื่อน อันตรายตรงนี้ หิวเปล่า มา อันนี้แฝดผมเลยครับ แฝด โอเค ตอนนี้เราก็เก็บเต็มแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปยัดเครื่องอื่นนะครับ เหมือน killer จะคุมโซนปะ น่าจะคุมโซนแถวๆบนสะพานแล้วก็บ้านเล็ก ไม่เป็นไรนะ เรามี potential energy ใช่ไหม เราไม่จำเป็นต้องปั่นเครื่องที่เขาโซนก็ได้นะ เราปั่นเครื่องอื่นใช่ไหม เราก็ใช้ potential อะปั่นแล้วก็ไปปั๊มใส่เครื่องอื่น อ่า อย่างเช่นเขาทืบเครื่องนู้นไปแล้วใช่ไหม เราก็ potential เนี่ยนะครับ มาใส่เครื่องนี้ อ่ะ เห็นไหม อ่า ไม่จำเป็นเราต้องแบบเออปั่น ปั่นโซนที่เขาเฝ้าก็ได้ เราแบบปั๊ม energy แล้วไปใส่เครื่องนั้น เก็ตใช่ไหม โอเค ตอนนี้เราปั๊มถึงยี่สิบแล้วใช่ไหม เราก็จะไปใส่เครื่องที่อยู่บนสะพาน เอ๊ะ เหมือนพี่แกจะไม่แคมป์แล้ววะ พี่แก <laughs> พี่แกปีแตกแล้วแน่เลย ไม่แคมป์แล้วเรียบร้อย เนี่ย ตอนนี้เราก็เอา potential ใช่ไหม ไปใส่เครื่องที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เครื่องแถวๆนี้ใช่ไหม เอ้ยนี่ไงมี มีเครื่องอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวเราดูแท็บก่อน มีป่ะเนี่ย ไม่มี ไม่มี สวย ยัด potential ใส่เครื่องนี้เรียบร้อย เอ้ย กลืนกินเหรอ โอ้มีกลืนกินเฉยเลยครับ ตอนนี้คือเพื่อนเขา <laughs> ไม่ช่วยกันแล้ว คือปั่นเครื่องกันเลย เดี๋ยวเราหาโทเทมให้ น่าจะไม่ยากนี่ไง เจอพอดี โอเค เครื่องปั่นเสร็จ ชิวๆ แล้วผมก็พังโทเทม ปุ้ม เรียบร้อย ไปดิเพื่อน เพื่อน เอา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 เพื่อนวิ่งกลับเข้าประตู กูก็ร้อง กูก็ร้อง โอเค เราปีกตัวออกมาแล้ว ให้เพื่อนเอาไปจูไป โอเค อันนี้เราน่าจะรอดแล้วนะครับ น่าจะรอดหมดละ โอเค แล้วเพื่อนก็วิ่งมาตรงนู้น แล้วเราก็จะรอประตูตรงนี้ เนี่ยรอดละ โอ้โห โอ้โห ไม่ให้ครับ ไม่ให้ครับ เรียบร้อย เอ้ย รอดเฉย มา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  ปั่นเครื่อง ปั่นเครื่อง ไม่ได้ตรงไม่ได้จูกแล้ว คลิปนี้นั่งปั่น โอ้โหสบอยบ้าบ้าบอย โอ้ย ได้กลิ่นเหงื่อเลยวะ กลิ่นเหงื่อมัน มันแรงอะ <laughs> โอเคครับ เรากด skill check โอ้ย ข้างแล้ว ข้างแล้ว โอ้ย ค้อน ค้อน เอาวะ ไอ้นี่มันข้างนะทุกคน คือเจอตัวนี้คือมันข้างตลอดนะครับ ทุกคนจะรู้สึกว่ามันคือคนคนเดียวกัน ไม่ ไม่รู้สึกเหมือนคนอื่นเลยนะครับ มันคือป้าป้านะครับ ป้าป้าคือป้าป้า โอเค ผมเก็บ potential ครบแล้ว จะยัดเครื่องนี้เลยก็ได้นะ แต่ว่าเอาไว้ก่อน เอาเป็นว่าเอาเครื่องนี้เป็นเครื่องปั๊ม potential ดีกว่า เดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องอื่น
Boom.
มันคั่งอะไรขนาดนั้นนะ อ่านั่นไงเอาอีกแล้วเพื่อนกูล้มเป็นผักเป็นปลาอีกแล้ว อะไรวะล่ะ มันมันคั่งนะทุกคน ไอ้นี่มันอย่างคั่งดูดิมันไปโกรธใครมาทุกคน <laughs> โอเคผมได้จุกแล้ว โอเคโอเคมันข้ามหน้าต่างแน่ครับ นั่นไงการหน้าต่างเปล่าไม่รู้ ไม่รู้ครับ มาตรงนี้ ต้องตันให้โดนสาม โอ้โหมันรอมันหยุดรอไอ้นี่ เซียนเขาเซียนเขาเซียน โอ้โหมันเอาอีกแล้วมันกินไม้มันเป็นปวกทุกคน มันคั่งมาจากไหนไม่รู้นะ เออ เออ งกไม้งกไม้หน่อยงกไม้ <laughs> เดินวน เดินวนได้อันไหนเดินวนได้ก็เดินครับ ดำเทคดำเทค เออดำเทค เออไปไปฉีก บ้านใหญ่ครับบ้านบ้านบ้านใหญ่ไม่ไม่บ้านใหญ่ละบ้านบ้านใหญ่ก็ได้ครับ เพื่อนชิบหายแล้วเพื่อนมันอยู่เพื่อนมันอยู่กัน โอเคมานี่มานี่ ต้องงกต้องงกต้องงกสวยงกงกอีกงกอีกชิบหายโอ้มันเล่นเร็วมาก วนวนนี้วนนี่ ป้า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 น้อง น้องเหงื่อเหงื่อไหลเหงื่อไหล <laughs> น้องเหงื่อไหล โอเค ค้อนก็ยังดีครับดีกว่าเลื่อยตรงนี้เรามีขวดม่วงเราจะใช้ไหมแต่ตอนนี้ perk เรา cooldown ด้วยนะครับ ไม่ดำเทคนะไม่ดำเทคไปไป ชิบหายแล้วกูวิ่งมาผิดลายเพื่อน อือ
เฮ้ยชุดพูด
อืม <laughs> มันแขนมันแขนแขนเสื้อแดงแขนเสื้อแดงโอ้ชิปแล้วไง ต้องขวดม่วงครับ ชิบหายแล้ว <laughs> เอ้ยมีของตกไม่นะไม่นะไม่คิดผมดูหน้ามันดิทุกคนมันมันคั่งอะมันแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแขวนเลยเฮ้ยตอนนี้เหลือหนึ่งเครื่องแล้วนะครับโอ้โหปั่นกันอย่างเร็ว
เราเพ่นกันดีกว่านะ
สุดยอดสหาย I love you โอ้เสร็จเครื่องทีมงานคุณภาพ ดูมันคั่งดูดูดู ดูมันคั่งไปไหนดูดิ ดูดิดูดิโห เอ้ยเอ้ยอย่าอย่า โคตรแกล้งเลยวะ ทำไมผมแกล้ง killer อย่างงี้วะเนี่ยอ่าเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจไล่เสื้อเขียวละเสื้อแดงไม่เอาเอาเสื้อเขียวล้มหน้าเรียบร้อย <laughs> เขาแค้นอะไรวะนะ <laughs> ทำไมผมมันเข้ามันมันมันเข้าเส้นผมมาไอตัวนั้นดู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  นี่ดูนี่กระหายเลือดดูดูดู <laughs> ข้างแล้วข้างแล้วถ้าผมไปอ่ะคือมันยกเลื่อยแน่ดูนะดูนะ <laughs> มองด้วยหางตาผมรู้นะคุณมองด้วยหางตา <laughs> โอเคประตูเก้าเก้าเรียบร้อยครับ เอาเราลุกกันเฉยเอา เอาเอาแขนเอาออกเลยไม่รอ เฮ้ยไม่ เดี๋ยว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 นั่นมาเจอตัวกระตุย เขาเห็นผมปะเนี่ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเห็นแต่ไม่เอาหรือเปล่า ผมสังเกตแล้วว่าเขาจูกบ้านใหญ่นานกันมากเห็นปะ <laughs> วิ่งวนกันเป็นว่าเล่น เฮ้ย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  โดนแฟลชใช่ไหม โอเคเหลือหนึ่งเครื่องละ ไอ้เครื่องเหลืองๆน่าจะเป็นเครื่องสุดท้ายเพราะฉะนั้นผมจะเอา potential energy ไปยัดใส่เครื่องนู้นนี่ครับเราแค่มานั่งกด F เสร็จแล้วแค่นี้เลย โคตรจะโกง แล้วเพื่อนล้มแล้ว เมื่อกี้ผมเห็นอะไร แล้วเพื่อนก็โดนตีฟรีอีกแล้วเอาเอาเข้าไป อ้าวแล้วกูก็โดนตีฟรีไปไปช่วยรอบสอง รอบสามนี่ไม่ควรละควรออกได้แล้วนะรอบสามเนี่ย เฮ้ยมันป่าก็แม่นเหลือเกินนะ เอาเพื่อนเข้าสิเอ้าผมออกละผมไม่ไหวละเพื่อนคืออืมนั่นแหละไม่เป็นงานไม่เป็นงาน ไม่มองหลังด้วยกูออกเลย Groaning Storehouse อ้าวโอ้ยเกิดมาใกล้เครื่องเอาง่ายสุดรอผมรอกว่าโทษที โอเค
Hey, boss.
เหมือนจะโอ้ The Spirit ทุกคน The Spirit เพื่อน โอ้โหมันโอ้โหเอาแล้วครับ add-on แดงครับกูซวยแล้วไง กูซวย ลงไป basement ทำไมอ่ะเฮ้ยไปตีเดี๋ยวน่าจะหูฟัง สามพัน นะคนนี้ชิปหายแล้วไงเราเจอกับหูฟัง สามพัน โอ้ล้มเลยตอนนี้คือยังไงก็ได้ครับตอนนี้เราห้ามโดนตีเด็ดขาดถ้าเราโดนตีคือโทเค็นเราหายเลย
Boom.
โอ้โหมันมาเร็วมากเข้าไม้ก่อน เดี๋ยวมันข้ามหน้าต่าง ไม่ข้าม ข้าม โอเค
อาจารย์เอ๋
เฮ้ย อะไรของมัน <laughs> อยู่ อยู่ข้ามไปข้ามมา โอเค ไม่รู้อะเล่นแปลกๆคนเนี้ย เอ้ย มันเดินกลับหลังทำไมอะ เดี๋ยว โอ้ ยืนรอด้วย มันมองถูกทุกทาง ไอ้นี่มันเก่งไปไหนวะ หูฟังมึงกี่บาทเพื่อน หูฟังกี่บาทครับพี่ เดี๋ยว เอาดิ เอาดิ หลอกออร่า เป็นไง หลอกออร่า งง หนึ่งสองสาม หลอกออร่า ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย เดี๋ยว พี่แกกลับมา บ้า เพื่อนบล็อกที โอเค ขอบใจ อะไรเอาเราแล้วปะเฮ้ย ไม่เอาเราอะ มันกลับมาอีกแล้ว ทำไมมันรู้เยอะจังวะ หูฟังสามพัน ฟังเสียงโคตรไกลนะคนนี้ เอ้า เฉย คือทุกคนตอนนี้เฟสสองกันหมดเลยนะครับ โอ้โห killer นี้ตึงเกิน เอ้ย เฟสมาตรงนี้เฉย เอ้า เพื่อนกู
Oh shit, not good. มึงมานี่ Oh, hell no!
เปิดเลย ช่างมัน ตายเป็นตายน้อง เอ้า อะไรวะ <laughs> อะไรอะ คนจีนเขาบ่นอะไรอะ มาตาเนี้ยผมเอาไอ้นี่มาละกล่องปั่นไฟ เราจะไม่ เออ ปั่นแบบไม่นี่แล้ว ไม่รอแล้ว โอเค เรายัดเครื่องนี้เลย หนึ่ง เฮ้ย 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 ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ทำไมเพื่อนล้ม เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนทำอะไรกัน เพื่อน อืม เทเลยไป เอ้า แล้วเพื่อนทำอะไรอ่ะ เพื่อน คือตอนนี้ผมไม่เข้าใจเพื่อนร่วมทีมแล้ว เอ้า <laughs> ไอ้ตีฟเป็นอะไร ไอ้ตีฟหน่อยอะไรสักอย่าง โอเค อย่าไปสนใจเลยเคส ไอ้สองคนนั้นมันโยนเกมละ เราเล่นกันดีกว่านะ เรามาปั่นเครื่องแล้วก็ออกกันดีกว่า ปล่อยพวกนั้นไป ไปดูดิ มันโยนเกมวะฮะ กูอยากรู้ อ้าวตีเลย ตีทะลุไม้เอ้ยทะลุหน้าต่าง เออเออเออเอ้า ไอ้ตีบมาทำอะไรนี่ กูว่าไล่ตีบแน่เลย ถ้าไม่ไล่เรานะอาจจะไล่ตีบ โอ้ add-on แดง add-on แดงทุกคนชิบหายแล้ว เอ้า ไอ้ตีบคือไอ้ตีบโยนเกมขั้นสูงสุดสุดยอดเอ้าเราไปโดนไอ้เคสอ่ะเอาเข้าไป แล้วก็มาอ่ะ อะไรของพวกคุณเนี่ยพวกคุณตั้งใจเล่นหน่อย ตั้งใจเล่นกันหน่อยได้ไหมผมซื้อเกมมาแพง <laughs> เกี่ยวนะ ซื้อเกมไม่แพงหรอก อ้าวโหเรียบร้อยเลยแบบนี้ เด็กกูรอดเฉย
What the dog doing?
ผมปั่นด้านนี้แล้วกลัวนะครับหันหลังให้กำแพงดีกว่าอย่าหันหลังให้ศัตรูนะไม่งั้นไม่ดีนะ โอเคเหมือนจะโอ้ตัวกระต่ายอีกแล้วเออมาแขวนตรงนี้ซะด้วยเอ้าลงด้านล่าง นึกว่าแขวนด้านล่างไอ้ด้านบน ถ้าเป็นด่านนี้กระต่ายจุกยากไหมอ่าน่าจะกลางๆครับ มียากแล้วก็มีไม่ยากบ้างงงไหมไม่งง แต่ถ้าเป็นทางตรงแบบเนี้ยเพื่อนล้มเนี่ยเปอร์เซ็นต์ล้มสูงอะเพราะว่าเออปลาขวานยังไงก็ไม่ต้องคิดอะไรครับแค่ปลาไปตรงๆ
Boom.
โอเคผมเก็บ potential ไว้ก็เพื่องานนี้เลยโอเคเหมือนพี่แกขึ้นมา ผมเดินไปก่อน โอเคหวังว่าเขาจะไม่มีทืบออร่าแค่นั้นเลยครับ
Are you pooping?
เฮ้ยมีแน่เลยวะ ไอสัตว์มี ไอเวรเอ้ยเบอร์กี้กงเออโอ้โหจบแล้วผมจบแล้ว ไอเครื่องนี้คือไม่เสร็จผมบอกเลย โอเคผมไล่เสร็จเครื่องเลยแล้วกันตอนนี้คือเครื่องมันต้องเสร็จแล้วอะ อันนี้เดี๋ยวเราเอา potential ไปใส่เครื่องที่เพื่อนปั่นไว้ พี่แกแคมป์เหรอทำไมแคมป์แล้วหลอดแคมป์เขาไม่ขึ้นวะ ผมลงไปไม่ทันแล้วอะ ผมไม่รู้นะคือถ้าเขาแคมป์อะเราก็ต้องแบบมีการ trade กันแต่ว่าเรา trade ด้วยเครื่องดีกว่า น่าจะคุ้มกว่า ขวาหรือซ้าย เอ้าวิ่งไปไหนอะ อยู่นี่ เขาจะมาหาเราปะ มาแล้วมาแล้วมาเอผมตั้งใจจุกก่อนผมว่าผมทำได้นะเรื่องจุกไว้ใจผมปะล่ะ พี่แกน่าจะยัดไม้นะแบบ โอเคเรารู้ step พี่แกแล้วกระต่ายยัดไม้นะครับ เกมนี้มีไม้เล่นอยู่ โอ้โห hitbox มาก คำเดียว hitbox มาก บนซ้ายบนซ้าย บนขวาเออหลอกหลอก โอ้โห hitbox มาเพื่อนเหลือกูกับมึงละไอเนี้ยน่ะเนี่ยเรียบร้อยครับเพื่อนเอาไง ชีวิตนี้ทำอะไรกินดีไม่ผมกับเพื่อนนะที่จะตายโอเคผมนิ่งเลยเขาจะรู้ไหมว่าเราอยู่นี่ โอเคนิ่งไว้ โอเค โอ้เวแล้วเหมือนรู้ กันหน้าต่างวะกันหน้าต่าง <laughs> ไม่มีนี่หว่าเอ้ยไม่เขาข้ามเร็วจังวะ เออข้ามโคตรเร็วอะ ตรงนี้มีที่เล่นปะ โอ้ไม่มีแล้วหมดละ คราวนี้เอ้ยเพื่อนเพื่อนปั่นอยู่ เพื่อนปั่นไปเพื่อน เพื่อนปั่นไป เพื่อนปั่นไป เพื่อน เพื่อนปั่นไป เพื่อนปั่นไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนอยู่แถวนี้ แอบนี่ โอเค <laughs> โอ้โห hitbox <laughs> อืมผมไม่รู้เล่นตรงไหนอะไม่รู้กวานหมดยัง น่าจะเหลือกวานสุดท้ายโอ้โห โอ้ เกือบต้องขวดม่วง Nope. เอ้า คือมึงแกล้งปลาไม่โดนใช่ไหม <laughs> อุตส่าห์ขวดม่วง อุ้ยทุกคนเหมือนเราจะเจอตัว The Spirit อีกแล้วนะครับ ตานี้จะตึงหรือเปล่าน่าจะตึงทุกคนนะครับ The Spirit ที่แบบ <laughs> เราเจอมาเอ้ยตรงนี้โดดลงได้เหรอ เดี๋ยวด่านอัปเดตใหม่ต้องลองเฮ้ยโดดลงได้แล้วทุกคน เย็ด ก็เฟี้ยว อ้าวเสร็จแล้วสองเครื่อง เราต้องปั่นไฟสู้นะครับถ้าเราจุกไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เขาตันนานอยู่นะแปลว่าเขาน่าจะมี เขาเรียกว่าอะไรนั่นแหละข้ามหน้าต่างเร็ว ตรงนี้ไม่มีไม้ ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า <laughs> คืองงตอนนี้คืองง อืม ต้องพังไม้ต้องพังไม้ไม่พังไม่ได้ เฟดเร็วหรือเปล่าไม่รู้นะเอ้าไม่ไล่ต่อ ไม่เขาเปลี่ยนใจมาหาเรา อุ้ย ตกใจ เดินวนไปก่อนนะจะเฟดเมื่อไหร่ก็ต้อง เฟดแล้ว ย้ายที่ย้ายที่ เอิมโอ้คนนี้เฟดไปแม่น มันไม่เหมือนสปิริตที่เราเจอนะ <laughs> ลายนั้นนี่คือเฟดเอาเฟดเอาเลย อ่าอะไรวะ <laughs> เดินมั่วๆก็ได้ โอ้ตีทะลุหน้าต่างสหายฉันมี potential energy ยัดใส่เครื่องเลยเสร็จแล้วนะครับเร็วมาก แป๊บนึงเสร็จแล้วเป็นไงเดี๋ยวจะเฟดแมนไหม ต่างจากที่เราเจอ ทำไมตอนเราเจอนี่มันโหดจังวะเราก็เจออยู่ตัวนี้ดิแต่ว่าตัวที่แล้วว่าตัวที่แล้วมันโกงมากมาเดี๋ยวเราออกประตูกัน เขาจะเห็นปะวะโอเคผมเดินสวนไปอย่างนี้ อ่าเรียบร้อยเนี่ยเขาเฟดไปแม่นเหมือนตัวที่แล้วเลย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเป็นยังไง <laughs> เป็นยังไงกันบ้างนะครับตัว Vittorio นะครับชื่ออ่านแบบนี้ไหม perk นางก็ได้เรื่อง <laughs> ได้เรื่องแหละนะครับสาม perk นี้ผมมองว่าเอ้ยถ้าสมมุติใครขี้กลัวเนี่ยใช้ perk นี้ได้นะครับปั่นเครื่องแล้วก็เห็นออร่าเซอร์เอ้ย killer นะครับแต่ถ้า killer มี perk นี้เมื่อไหร่นะครับ จบเลย perk นั้นคือแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับส่วน perk ที่เหลือนะครับ perk นี้สามารถกัน killer โซนเครื่องได้นะครับสามารถแบบเราปั่นเครื่องนี้ไปใส่เครื่องนู้นได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็ perk นี้ก็จะเป็นแบบเออถ้าเราเป็นสายจุกเราก็ใช้ perk นี้ไปเลยนะครับเราก็จุกให้เพื่อนแต่ว่าถ้าเราเจ็บใช่ไหม perk ก็จะ cooldown หกสิบวินาทีนะครับก็คือหนึ่งนาทีนั่นแหละแปลว่าระหว่างจุกเราต้องห้ามเจ็บเลยนะครับเพื่อที่จะได้แบบให้เพื่อนปั่นไฟเร็วขึ้นนะครับ <laughs> พูดไปลิ้นปั่นไปโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมรอติดตามกันนะครับผม See you around bye bye เย่ bye bye ครับผม